ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวครับ เรากำลังพูดคุยกันอยู่ถึงชาวราศีมิถุน และก็ผู้มีลัคนาสถิตราศีมิถุน นะฮะชาวราศีมิถุนนี้เป็นยังไง
ชาวราศีมิถุนมีผู้เกิดระหว่าง สิบหก มิถุนาถึง สิบหก กรกฎาคมและมีพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมิถุนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ชาวพัทลุงเนี่ยเป็นยังไง
ก็เป็นชาวพัทลุง
ชาวพัทลุงคือผู้ที่เกิดที่จังหวัดพัทลุง
พัทลุงพัทลุงค่ะ
ชาวตรังเป็นไง
ก็ชาวตรังก็คือคนที่มีดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่
ที่จัง
จังหวัดตรัง
ครับ
ค่ะ
นะเพราะนั้นก็คือคือกันเพราะนั้นชาวราศีมิถุนก็คือคนที่เกิดมานะฮะในขณะที่
ค่ะคือชาว
ดวงอาทิตย์เนี่ยนะมองจากโลกแล้วเห็น
สถิต
นะฮะโคจรหรือสถิตอยู่
ค่ะ
ตรงกลุ่มดาว
กลุ่มดาวค่ะ
คนคู่ นะฮะและผู้มีลัคนาสถิตราศีมิถุนนะ
ลัคนาก็คือจุดบูรพาหรือจุดขอบฟ้าทางทิศตะวันออกขณะที่เจ้าชะตาเกิดหรือเวลาเกิดเวลาตกฟากเมื่อเจ้าชะตาแวขึ้นมาสภาพบุคคลแล้วก็ตรงนั้นจะเห็นกลุ่มดาวคนคู่ก็เรียกว่าลัคนาราศีมิถุนค่ะ
ฮะ อ่า ครับ อุแว
อุแว
นะอุแวก็คือเกิดนั่นเองนะเกิดนะฮะตัวเองแยกออกจากมารดา
ร้องออกมา เกิดค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะมีสภาพบุคคลตามกฎหมายว่านั้นเถอะนะฮะเป็นตัวของตัวเองขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเด็กมันก็จะร้องไง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะร้องยังไงอ่ะอุแว
ร้องอุแวค่ะ
<laughs> ครับอุแวก็เริ่มสภาพบุคคล
ค่ะ
นะเพราะนั้นพอหายใจใช่ไหมกระทบกับอากาศ
ค่ะ
นะเด็กมันก็ต้องร้อง
ค่ะ
ถ้าไม่ร้องเป็นไง
ไม่ร้องก็เป็นใบ้
<laughs> ไม่ร้องเป็นไง
ไม่ร้องก็
แสดงว่าเด็กนั้น
ยัง ตาย
นะฮะไม่มีสภาพบุคคล
ค่ะ
นะไม่หายใจ
ค่ะ
นะฮะ เพราะนั้นเนี่ย นะครับนักโหราศาสตร์ก็มองที่ขอบฟ้าตะวันออก
ค่ะ
นะที่ตัดกับเส้นสุริยวิถี
ค่ะ
เส้นทางการโคจรของ ดวงอาทิตย์และก็ดาวเคราะห์นะมีกลุ่มใดกลุ่มดาวใดอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
โผล่ที่ขอบฟ้า
บูรพา
ก็ถือว่า ลัคนาอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
นะฮะก็เพราะฉะนั้นก็เลยให้มองขอบฟ้าตะวันออก
ค่ะ
นะฮะ อ่ะ กิจกรรมของสมาคมเป็นยังไงมั่งอ่ะ
กิจกรรม
ค่ะ
เชิญฮะ
ค่ะก็สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระดมศรีละคุณเสริมสวัฒโนและชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยโดยท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะข่าวดีนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะจะศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยฟรีนะคะเปิดแล้วนะคะตอนนี้ที่สาขาโครงการป้อมปราบ โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะถนนประดุงกรุงเกษมใกล้สี่แยกเทวกรรมนะคะตั้งแต่เวลาทุกวันพฤหัสนะคะตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะหลายชั่วโมงตรงนี้หลักสูตรนะคะแปดเดือนนะคะเปิดแล้วนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนาที่ผ่านมานะคะวันนี้วันที่สี่แล้วก็เปิดมาอาทิตย์แรกท่านสำหรับท่านที่สนใจนะคะก็สามารถมาเรียนได้เลยนะคะแล้วก็อีกสาขานะคะเป็นเป็นการโครงการเผยแพร่ความรู้สู่ประชาชนนะคะก็มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนฟรีนะคะตรงนี้ทุกๆวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสถานที่ก็โรงอาหารโรงเรียนวัดราชนัดดาหลังพระพรามหาเจษฎาบดินทร์ถนนราชดำเนินกลางตัดกับถนนมหาชัยแขวงบวรนิเวศเขตพระนครกรุงเทพนะคะถ้าท่านว่างวันจันทร์นะคะท่านก็สามารถมาเรียนวันจันทร์ได้นะคะตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสถานที่เรียนก็สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติห้องสำนักงานนะคะหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็อีกสาขานะคะเป็นสาขาบางขุนนนท์นะคะ ทุกๆวันพุธนะคะตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ อบรมการเรียนการสอนโดยท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและก็คณาจารย์หลายๆท่านนะคะเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอขอเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็นะคะค่ะอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฮะไอ้เรียนฟรีเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเรามีทั้งสามสาขา
ค่ะ
นะฮะทั้งที่วัดราชนัดดา
ค่ะ
ค่ะ
วัดราชนัดดาเนี่ยเป็นสำนักงานใหญ่
ค่ะ
นะฮะเราก็มีในวันอาทิตย์กับวันจันทร์
ค่ะสองวัน
นะฮะอ่าช่วงบ่ายก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ส่วนที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายตรงนี้
ทุกๆวันพฤหัส
ทุกวันพฤหัสอันนี้เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ
เรียนฟรี
เรียนฟรีเสร็จมันก็มีตลาด
ค่ะ
นะฮะตลาด
ตลาดนายก
ตลาดนายก
ตลาดค่ะตลาดนายก
อ่านะเรียนฟรีแล้วไป
ประยุทธ์นะคะ
ไปเดินช้อปปิ้ง
เดินตลาดได้เลย
ไปเดินช้อปปิ้งที่ตลาด
อ่า
ค่ะกรุงเกษมค่ะมีของขายมากมายเลยค่ะ
ผดุงกรุงเกษม นะฮะ นะฮะแล้วบางครั้งก็อาจจะไปพบปะกับนายกรัฐมนตรี
ค่ะเจอแน่
เพราะว่า ท่านมาที่นั่นบ่อย
ค่ะ
<laughs> ครับนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
และอีกสถานที่หนึ่งก็
บางขุนนนท์
ที่
บางขุนนนท์
โครงการบางขุนนนท์เนี่ยอยู่ตรงสามแยกนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
สามแยกบางขุนนนท์อยู่ถนนบางขุนนนท์อยู่ปากซอย
ใหม่วัดใหม่ใหญ่แป้น
ปากซอยสอง
ค่ะ
นะฮะ ซอยวัดใหม่ใหญ่แป้น
ค่ะ
นะฮะใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนก็ไปตรงนั้น
ไปที่นั่นค่ะ
ค่ะ
นะอาจารย์นานามีอะไร
ค่ะก็จะเสริมกิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมนะคะเป็นดำริของท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญนะคะจะมอบความรู้นะคะระยะสั้นๆช่วงสองชั่วโมงในหลากหลายศาสตร์พยากรณ์นะคะก็เปิดกิจกรรมฟรีนะคะบรรยายพิเศษนะคะหลากหลายสาขานะคะที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะทุกๆวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะจะมีบรรยายพิเศษฟรีนะคะวันเสาร์ที่จะถึงนี้ของอาจารย์นวลปรางอมรยิ่งเจริญนะคะจะมาในเรื่องของเทคนิคการพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะก็เชิญท่านที่สนใจนะคะสำหรับ วิชาโหราศาสตร์ไทยหรืออยากรู้เทคนิคนะคะคุณจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้ลองไปฟังดูก่อนนะคะชอบหรือไม่ชอบติดต่อสำรองที่นั่งได้ที่หมายเลขหน้าจอทางสมาคมนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งค่ะนะคะอ๋อเดี๋ยวจบจากบรรยายพิเศษฟรีเนี่ยจะมีต่อนะคะบรรยายพิเศษฟรีเนี่ยวิทยากรจะเป็นท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญเป็นวิทยากรและอาจารย์นวลปรางเนี่ยเป็นเป็นอาจารย์รับเชิญมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเทคนิคการพยากรณ์จบจากการ บรรยายพิเศษฟรีแล้วนะคะจะต่อด้วยอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองโดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะสำหรับใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยกับการดูบ้านเมืองเหตุการณ์บ้านเมืองโดยใช้ดาวพระเคราะห์นะคะดูแบบไหนเศรษฐกิจการเมืองการปกครองการแพทย์นะคะหลากหลายนะคะเชิญท่านที่สนใจนะคะ โครงการป้อมปราบอยู่ โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายอยู่ข้างวัดโสมนัสใกล้สี่แยกเทวกรรมเลียบคลองผดุงกรุงเกษมนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เเชิญท่านที่สนใจนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งค่ะโครงการนี้เปิดใหม่ได้สองปีนะคะ โดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญทุกๆวันอังคารนะคะเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะที่โครงการบางขุนนนท์นะคะอยู่ถนนบางขุนนนท์ใกล้สามแยกบางขุนนนท์เลยเข้าไปประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะปากซอยสองวัดใหม่ยายแป้นนะคะตรงข้ามกับตลาดบางขุนนนท์ก็จะจัดกิจกรรมบรรยายพิเศษฟรีนะคะวิทยากรก็คือท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะแล้วก็มีอาจารย์รับเชิญมาหลากหลายศาสตร์พยากรณ์ก็เชิญท่านที่สนใจนะคะสอบถามสำรองที่นั่งได้นะคะที่โครงการบางขุนนนท์หรือโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะเอ่อแล้วก็ไปนะคะจบจากบรรยายพิเศษฟรีก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองต่อนะคะโดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะชอบก็เชิญแวะมานะคะมาดูกันก่อนนะคะ กิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมพิเศษสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ที่ทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้จัดกิจกรรมพิเศษชวนโหรดูดาวนะคะ ก็คือดาราศาสตร์นั่นเองการโคจรดวงดาวบนท้องฟ้านะคะดาราศาสตร์ว่าอย่างไรโหราศาสตร์ว่าอย่างไรนะคะเราก็จัดกิจกรรมชวนโหรดูดาวที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะโดยมีวิทยากรรับเชิญสองท่านคืออาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญและท่านอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปินนะคะท่านเป็น ผู้เชี่ยวชาญนะคะท้องฟ้าจำลองเป็นนักวิชาการนะคะแล้วก็ บรรยายเกี่ยวกับเรื่องดาราศาสตร์ท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดาวพระเคราะห์ที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับเราบ้างนะคะก็เชิญท่านที่สนใจนะคะจองบัตรซื้อบัตรได้ที่สามสาขานะคะโครงโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายสำนักงานใหญ่วัดราชนัดดารามนะคะแล้วก็โครงการบางขุนนนท์หรือท่านที่ จะไปรับหน้างานก็ได้นะคะ ก็งานเริ่มเวลา แปดนาฬิกานะคะ เพราะว่า แปดนาฬิกาสามสิบนาทีต้องเข้าโดมไปดูดาวกันแล้วนะคะ ก็เชิญท่านที่สนใจค่ะ
ครับท้องฟ้าจำลองเนี่ยเป็นแหล่งที่เรียนรู้
ค่ะ
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาว
ค่ะ
นะฮะชื่อว่าท้องฟ้าจำลอง
จำลองค่ะ
กรุงเทพ
อ่ากรุงเทพก็คือจำลอง นะฮะ
ค่ะ
ท้องฟ้านะฮะก็ทำให้เห็นดวงดาวเหมือนกับท้องฟ้าจริงนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะชัดเจนขึ้น
ค่ะ
นะฮะเราก็เคยจัดชวนโหรดูดาวมาทั้งหมดก็หลายครั้ง
ค่ะ
นะฮะครั้งแรกๆนะฮะเมื่อสิบกว่าปียี่สิบปีมาแล้วนะฮะ
นมนานนม
แล้วก็ นานนมนะฮะ
นานนม
อาจารย์รุ่นโน้นนะฮะบางคนก็มีชีวิตอยู่ <laughs> บางคนก็ถึงแก่กรรมไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม
ค่ะ
นะฮะ สิบแปดมิถุนายนนะสองห้าหกศูนย์นะฮะสนใจก็เชิญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ไม่สนใจก็เชิญ
ไม่สนใจก็เชิญนะฮะ
เชิญเชิญนะคะ
นะครับ ก็มีกิจกรรมตั้งแต่เช้านะฮะแปดโมงครึ่งมึง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะไปจนกระทั่งโน่นแหละเกือบ
ค่ะ
เที่ยง
เที่ยง
ค่ะ
ค่ะอาจารย์แต่ว่าสมาคมเรานี่จัดกิจกรรมดีๆนะคะ
นะฮะ
ทุกกิจกรรมนี่ดีหมด
กิจกรรมที่ไม่ดีเราไม่จัด
ใช่ค่ะ
นะจัดแต่กิจกรรมดีๆครับนะเพิ่งผ่านวันนักโหราศาสตร์มา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ถึงเดือนเลย
อ่าก็ชวนโหรดูดาว
ค่ะ
นะฮะ ชวนโหรไปทำอย่างอื่นนะ
ก็ไม่ได้อีก
เออต้องชวนไปดูดาว
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ดูดาวก็ไปดูหมอเนี่ยมีอยู่สองสามอย่าง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ นะครับโหรนี่ต้องดูดาวไหม
ค่ะดูดาวค่ะ
ดูค่ะ
เออนักโหราศาสตร์เนี่ยต้องรู้เรื่องดวงดาว
โหนต้องดูดาว ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเรามาดูดาวด้วยกันนะคะ
อ่ามาดูดาว
ค่ะ
นะฮะแต่บางคนก็ดาวมาก
ค่ะบางคนก็
กับ
ผ่อนน้อย
กับดาวน้อย
ค่ะ
<laughs> ผ่อนมาก
อ่า
ดาวน้อยก็ผ่อนนานหน่อย
ดาวน้อยเป็นไง
ดาวน้อยก็ผ่อนนาน
ผ่อนนานผ่อนมากดิ
ผ่อนมาก
นะฮะถ้าดาวมากอ่ะ
ถ้าดาวมากก็ผ่อนน้อย
อ่าผ่อนน้อยเพราะนั้นใครที่ดาวดาวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะก็ต้องผ่อนต่อ
ค่ะ
<laughs> นะเอามาดูราศีมิถุนต่อ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยตอนนี้ดาวพฤหัสบดี
ค่ะ
กำลังโคจรอยู่ในราศีกันซึ่งเป็นภพที่สี่ของราศีมิถุน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะได้มาตรฐานเป็น
ปลาเกษตรค่ะ
ปรเกษตรและเป็นปทุมเกณฑ์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะปทุมเกณฑ์ นะใครอยู่ปทุมบ้างอ่ะ
ค่ะหนูอยู่ปทุมค่ะ
อ่าอยู่ปทุมลองอธิบายดูดิเป็นยังไง
ค่ะ ก็ดาวพฤหัสบดีนะคะเป็นก็บอกว่าทายปัญญาไม่ใช่เขาว่านะคะท่านโหราจารย์ท่านบอกว่าทายปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสดาวพฤหัสนี่เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะเป็นเทพแห่งเทวดาทั้งหลายแล้วก็เป็นดาวแห่งคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมเป็นดาวนักกฎหมายดาวนักบวชดาวครูดาวผู้ใหญ่เป็นดาวดีนะคะดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนปัตตนิภพที่เจ็ดและเจ้าเรือนกัมมะภพที่สิบนะคะปัตตนิซึ่งหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาการติดต่อธุรกิจหรือคดีความและก็ยังหมายถึงศัตรูที่เปิดเผยได้อีกด้วยแล้วก็การเดินทางก็ได้นะคะดาวพฤหัสนะคะเป็นเจ้าเรือนกัมมะภพที่สิบด้วยกัมมะซึ่งหมายถึงการงานอาชีพตำแหน่งและยังหมายถึง ความรับผิดชอบหมายถึงกรรมเก่าได้ด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรมาอยู่ภพพันธุนะคะภพที่สี่ได้เป็นปทุมเกณฑ์เป็นเกณฑ์ดอกบัวหอมตรงนี้นะคะปทุมเกณฑ์ก็ตรงนี้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ดาวพฤหัสตรงนี้มาอยู่ภพพันธุนะคะพันธุภพพันธุเป็นภพที่สี่อันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงนะคะเมื่อดาวพฤหัสมาอยู่ภพพันธุก็อาจจะได้บ้านได้ยวดยานพาหนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนได้ยศได้ตำแหน่งแต่พฤหัส เป็นปรเกษตรปรเกษตรก็อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอาจจะไม่ทีเดียวได้แล้วก็อาจจะเป็นของคนอื่นด้วย แต่ตรงนี้ก็ได้ค่ะได้ได้ทำงานได้ได้ทำงานเพื่อครอบครัว เอ่อหรือเพื่อคนในบ้านตรงนี้ได้ทำเพื่อผู้อื่นนะคะอาจารย์
ครับ ดาวพฤหัสเนี่ยจะมีความสำคัญกับชาวราศีมิถุนเป็นอย่างมาก
ค่ะ
นะด้วยเหตุผลที่ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสำคัญของคนราศีมิถุน
ค่ะ
ก็เป็นเจ้าเรือนที่สิบ
ค่ะ
นะฮะสำคัญไหมเจ้าเรือนที่สิบ
สำคัญค่ะ
สำคัญค่ะ
สำคัญยังไง
การงาน
คือภพที่สิบเนี่ยเป็นภพกัมมะ กัมมะคือการงานตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบของคนราศีมิถุนนะคะพอตอนนี้เอ่อกัมมะมาอยู่ในภพที่สี่
อ่า
ค่ะ
พันธุก็เรียกว่ากัมมะพันธุ
ครับ
หน้าที่การงานก็จะมาอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเอางานเนี่ยมาทำที่บ้านนะคะ สำหรับคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวก็จะมีโอกาสได้บ้านได้หลักทรัพย์ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือได้หลักทรัพย์ใหม่คือที่ทำงานใหม่ก็ได้นะคะ มาตรฐานปรเกษตรอย่างอาจารย์วันท่านก็บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
ฮะ
แล้วมั่นคง
นอกจากนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนที่เจ็ด
ค่ะ
ค่ะ ปัตตนิ
คือเจ้าเรือนปัตตนี
ปัตตเนค่ะ
ปัตตนีคือ
ปัตตเนก็หมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาการติดต่อธุรกิจและยังหมายถึงศัตรูที่เปิดเผยได้อีกด้วยค่ะอาจารย์หรือว่าการเดินทาง
อ่านะฮะ
ตรงนี้นะคะก็จะมีการติดต่อค่ะสื่อสารจะมีมี
ปัตตนีพันธุ
จะทำธุรกิจ หรืออาจจะมีระมัดระวังเกี่ยวกับคดีความก็ได้ค่ะอาจารย์ตรงนี้ค่ะ
ครับ อ่าแล้วดาวพฤหัสเนี่ยนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกัมมะแล้ว
ค่ะ
ยังโคจรมาอยู่ในภพที่สี่ไง
ค่ะภพพันธุ
นะฮะเพราะนั้นดาวพฤหัสจะมี ความสำคัญมากเพราะเป็นเจ้าเรือนสี่เจ้าเรือน
ปัต
ที่สิบแล้ว
ที่เจ็ด
ที่
ก็
และก็
เจ็ดที่
ที่เจ็ด
และก็ที่สิบค่ะมาอยู่ภพที่สี่
สิบ และมาอยู่ภพที่สี่
ภพที่สี่
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้น
สี่เจ็ดสิบ
อาจจะได้ได้บ้านได้รถได้ยวดยานพาหนะ
เอ่อ ครับก็ให้คุณใช่ไหม
ให้คุณค่ะเนื่องจากภพที่สี่เป็นปทุมมาเกณฑ์
นะฮะ ปทุมเกณฑ์
เกณฑ์ดอกบัว
ดอกบัวก็เป็นที่นิยมแล้วกัน
หอม เป็นที่นิยมชมชอบ
ชมชอบ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ชอบดอกบัวไหม
ชอบค่ะไว้บูชาพระ
อ่ากลิ่นดอกบัวเป็นไง
หอมอ่อนๆค่ะหอม
นะฮะ <laughs> ครับ
สวย
นะ ดอกบัว
<laughs> ค่ะ
นะฮะดอกบัวเนี่ยเราเรียกปทุมใช่ไหม
ค่ะดอกปทุมค่ะ
นะฮะ
ปทุมมาเกณฑ์
ปทุมเกณฑ์
ค่ะ
นะฮะ ชื่อที่เรียกดอกบัวนี่มีอยู่หลายชื่อใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะมีปทุมมีอุบลเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อุบล
อุบลราชธานี
ค่ะ เมืองดอกบัว
นะฮะ มีดอกบัวที่ชื่อปทุมธานีก็
ค่ะ ก็มีดอกบัว
เพราะมีบัว
ค่ะ
นะอีกชื่อหนึ่งก็คือโกมุต
ค่ะ
นะฮะโกมุตก็เป็นดอกบัวนะ
โกมุตก็เป็นดอกบัวค่ะ
ค่ะ
อ่านะฮะเพราะนั้นดอกบัวเนี่ย นะฮะ ในโลกหรือในประเทศไทยเนี่ยมีหลายชนิดไง
ค่ะ
นะฮะ
บัวหลวง
อ่าบัวหลวงบัวใหญ่บัวบานบัวนอนบัวนี่นะฮะ
บัวบาน บัวตูม
อ่าเพราะนั้นคน นะฮะในยุคก่อนเนี่ยนิยมชื่อบัวนะฮะ
ค่ะ
ชื่อบัวเป็นชื่อที่เป็นมงคล
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเรามาพักสักครู่ฮะติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ